กระบะแคปไม่ถึงแสนก็มี เครื่องเครื่องก็ดีครับ ช่วงล่างก็ดี แปดหมื่นเก้าพัน จบเลยครับผม น่าซื้อขี่กว่ามอเตอร์ไซค์เยอะเลยครับผมเจ้าของเก่ายอมรับเลยว่าโอ้เขาเขาดูแลรถเขาดีจริงๆครับนี่ หน้าฝน หน้าร้อน หน้าหนาว โอ้โห มันดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ตั้งเยอะครับ มาครับผมมาดูหลายคนบอกว่าเสียมีแต่รถคันละแสนกว่าเหรอมาดูครับกระบะแคปไม่ถึงแสนก็มีอ้าวสตาร์ด้าเครื่อง สองจุดห้า พวงมาลัย power นะ สภาพ โอ้โห ถือว่าเป็นรถเก่าที่สภาพดีมากๆเลยครับคันนี้ เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับ เข้ามา turn กับผมนะครับคันนี้เป็นรถ turn ที่เต็นท์มังกร แต่โอ้โหผมยอมรับเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลดีคันนี้ยอมเลย แอร์เย็นเครื่องเสียงมีครับ สภาพยังดีๆอยู่เลย ราคา แปดหมื่นเก้าพัน แล้วเนี่ยอ่ะผมลองขับลองเครื่องดูเครื่องดีนะช่วงล่างดีนะ โอ้โหมาดูระบบเครื่องเสียงนะ นี่เปิดปิดตัวนี้เครื่องเสียงไฟเข้าตัวนี้นี่ครับหมุนตัวนี้กดแบนเครื่องเสียงก็มีแอร์ก็เย็นเอาอ๋อดังอยู่ดังอยู่ หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวโอ้โหมันดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ตั้งเยอะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาททะเบียนก็ไม่ขาดเรียบร้อยหมดแม็กไลเนอร์ก็มีแม็กก็มีให้ภายนงภายในสะอาดสะอ้านหมดครับคันนี้เครื่องเครื่องก็ดีครับช่วงล่างก็ดี แปดหมื่นเก้าพัน จบเลยครับผมโอ้โหผมว่าน่าซื้อขี่กว่ามอเตอร์ไซค์เยอะเลยครับผมขับได้ถึงกรุงเทพสบายๆอุดรกรุงเทพสบายๆเลยคันนี้เพราะเครื่องแน่นๆอยู่เลยนะบางๆเดิมๆอ่ะเจ้าของเก่ายอมรับเลยว่าโอ้เขาเขาดูแลรถเขาดีจริงๆครับนี่นี่เครื่อง สองจุดห้า พวงมาลัย power แปดหมื่นเก้าพัน เองเอาดูสีสันรอบคันดิดูโอ้สตาร์ได้ แอล สองร้อย ถือว่าถือถือว่าใช้ได้เลยครับในราคาเท่านี้ได้ล้อแม็กเรียบร้อยครับนี่ให้ล้อแม็กให้ด้วยอ่ะครับมาเดี๋ยวผมจะลองพาขี่รอบเต็นท์ให้ดูมาโอ้โหใช้ได้เลยครับผมช่วงล่างดีเครื่องดีโอเคเลยฮะเออไฟเลี้ยวก็ทำงานนะทะเบียนก็ไม่ขาดอ่าพาขี่วนดูออกถนนใหญ่ได้นะแปดหมื่นกว่าบาทดีกว่าไปซื้อมอไซค์ราคาเจ็ดแปดหมื่นอยู่นะตกหลุมดูสิเออเห็นไหมช่วงล่างแน่นอยู่นะตกหลุมได้นะขึ้นลงขึ้นเนินได้หมดนะเนี่ยอ่าลองขึ้นเนินสิอืมอ่ะสนใจก็ search เข้ามาใน Facebook Google เต็นท์มังกรนะครับผมหรือทักในเพจ Channel นี่แหละครับผมมังกร Channel โอเคครับ